สวัสดีครับ ตัวใหม่มาแล้วครับ ก็รู้กันตั้งนานแล้วนะ หลายวันแล้ว ดีหรือไม่ดีอย่างไร เดี๋ยวผมพูดคร่าวๆนะ ก็เท่าที่เห็น ก็ชอบแหละ เป็นตัวที่ชอบเลย และดูแล้วก็ แน่อาจจะออกง่ายก็ได้ 1.5% เปิดกี่รอบล่ะ 70 รอบมั้ง 70 รอบ 350 ตัว ควรจะออก 1 ตัว แต่มันก็มีสุ่มไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ สุ่ม100 ครั้ง 100 ครั้งก็ 500 ตัว แต่350 ตัวมันควรจะได้ไง อ่ะ ความสามารถคร่าวๆก็ อันไหนอันโจมตีป่ะ สตัน 9 วิผมก็อยากได้นะ ชอบเลยนะ ลบอันตะ ลบบัฟ สตัน เพราะไอ้นั่นไง โดนพวก slot machine อะไรพวกนี้ไง ใช่ป่ะเขาเรียก slot machine นั่นแหละ เราก็อยากเล่นบ้าง แต่ แม่ตัวมันตกรุ่นไปไกลไง เราแบบมาเล่นทีหลังคนที่เขามีอยู่แล้ว เขาบวกเต็มก็คงบวกเต็มแล้วมันเขาของเขาก็เก่งไง แต่เรามา ทีหลังอะแล้วมันเป็นตัวตกรุ่นของเราแล้ว เราจะมาปั้นให้เต็มแบบเขามันก็แปลกๆ เล็งตัวใหม่ดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย ตัวนี้ก็เลยมีมาให้เลย แต่ตัวสล็อตมันก็จะดีกว่าตรงที่มันยืนไกล ยืนไกลมาก แล้วก็สตันลึกด้วย ตัวนี้ก็ลึกอยู่ ชัดอยู่ อ่ะ แล้วต่อด้วย โยนเพื่อนใช่ไหม <laughs> อันนี้ใครขาดตัวโดดครับ นี่ครับ โดดชัวร์ๆโดดได้ทุกตัวครับ ยังดีมันที่มันโยนพรรคพวกครับ ถ้ามันโยนทุกตัวนับทุกตัวมันอาจจะโยนตัวเองได้ครับ แล้วมีคนอื่นเขาบอกว่าเน้นให้ติดอะไรนะ บาเรียสมบูรณ์แบบใช่ไหมเฮ้ยก็ชอบมา5 วิเองเหรอ อ๋อแค่โอกาสสูงไม่เอาดิ มันต้องบาเรียการันตี7 วิเนี่ยอันนั้นจะโหดเลย แค่อย่างนี้ก็ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า ออกคู่ครับ โอ้แต่ก็ว่ากันไม่ได้มันแล้วแต่นั่นไงผมยังเพิ่งแรงทองเอง เนี่ยผมเล่นระดับประมาณเนี่ยผมก็อยากได้ตัวคู่ไงยังไงมันได้โยนแน่นอน1โยน2 2โยนโยน1อ่ะ คือตัวนี้มันได้สนุก2อย่างครับโดดได้ด้วยครับสตันได้ด้วยครับสล็อตมันสตันได้อย่างเดียว เอเลนมันก็โดดได้อย่างเดียวครับใช่ไหมล่ะ โถคุ้ม <laughs> แต่พรสวรรค์รู้สึกโคตรง่อย รู้สึกง่อยมาก มันดูยังไงอะ ศัตรูที่เลือดเกิน 30% จะสตันไปอีก4 วิใช่ไหม มันอะไรอ่ะนุ่มนิ่มยังไง ตัวอันที่แล้วยังเร่งสปีดตัวเองใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ เมื่อโยนเพื่อนไปแล้วมันจะลดคูลดาวน์การโยน ไปอีกหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ ไม่รู้ว่ามันก็อาจจะเพิ่มอะไรอย่างอื่นได้ไง พรสวรรค์รู้สึกนุ่มนิ่มเกินไป แต่ไงก็ถ้าจะเล่นไงก็บวก1ไว้ก็ดีนะแถม มัน อันนี้มันเป็น งั้นๆอันนี้งั้นๆ แต่ไอ้ทักษะเนี่ยคือ top ทักษะ top เลย สนุก top ด้านสนุก ความเก่งก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน แต่สำหรับผมเอ้ยน่าสนนะ 2 in 1 เลย2ใน1 1ใน2ความสามารถก็ ต่อต้านแร่ธาตุก็ได้มั้งนะโดนตัวแร่ธาตุเยอะๆก็น่ารำคาญอยู่ เพราะยังไงถ้ามันถึกๆอ่ะมันก็ ออกได้เรื่อยๆมันต้องเน้นออกบ่อยด้วยนะ อ๋อแต่มันก็ไปโดนต้านหยุดแทนนี่นะหยุดต้านต้านหยุดนะ และออกก็สกัดตัวไหวพริบครับก็ดีครับ ชอบอยู่อันนี้ถือว่าดี อันนี้ผมให้กลางๆให้อารมณ์เดียวกับอันเนี้ยพรสวรรค์เนี่ย ก็คือ ก็ได้ไม่ถึงขั้นติดลบไง แต่ก็ อย่างนี้มันรู้สึกเป็นบวกอยู่ พวกนี้ก็สนุกสนุกเลยบวกเลย ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่เลือกเลยแต่ผมก็ถ้าอันนี้มันไม่การันตี100%ก็ออกคู่ดีกว่า โอกาสสูงเหมือนกัน ออกคู่ยังไงมันได้โยนแน่นอนครับ โยน1โยน2 2โยน1แล้วคิดสภาพดิว่าแล้วมันไปลึกๆอะ คิดว่ามันมี3แนวใช่ไหมล่ะ หน้ากลางหลังอะ เวลาสู้กันอะ ถ้ามี10ตัวเนี่ย10ตัวแนวกลาง10ตัว แนวหน้าตัวชนสายสเตนแนวกลางสายว่องไวแนวหลังสายเวท30ตัวอย่างละฝั่งก็จะถล่มไปที่แนวหน้า10ตัวของฝั่งตรงข้าม แต่ถ้ามีตัวนี้ก็เหมือนมีตัวโดดอ่ะ ก็คือโยนไปปุ๊บ ก็เป็น กลายเป็นว่าแนวหลังของเขาที่แนวกลางกับแนวหลังก็ต้องมาตีอินนี่ก่อน ตีตัวที่มันโยนก่อนซึ่งมันโยนได้เรื่อยๆไอตัวที่ออกไปมันอาจจะตายไวก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวถึกๆก็อีกเรื่องนึง คือ ยังไงดีล่ะมันก็ทำให้ แนวรบอีกฝั่งเขา damage มันไม่ทุ่มมาที่จุดเดียวอ่ะ มันก็เฉลี่ยไปที่จุดอื่น และถ้ามันโยนต่อเนื่องได้อีก ก็คือกลายเป็นว่า แนวหลังสุดก็ต้องตี1ตัว ไปตีชุดหนึ่งแนวกลางก็ตีกับอีกชุดหนึ่ง แนวหน้าก็ตีปกติไป damage ก็เฉลี่ยไม่ลงมาที่จุดจุดเดียวครับ นะอันนี้คือเป็น แนวเพ้อฝันนะ ก็ มันน่าสนตอนนี้สนุกอยู่ แต่ อยากเปิดอยู่แหละ แม่ เปิดมามันไม่มีที่ลงอ่ะดิ ดูตัวชนสิ เนี่ย ติดภารกิจตัวนี้อยู่อะ โอ้โหกำลังทำคอมโบเลย มันมาไม่ได้ครับขออภัยไม่งั้นก็เล็งอยู่ว่าจะเอาอ่ะ เนี่ยตัวชนดูดิ เนี่ยโยนในโยนก็ได้ โยนบาวไปยังไงก็ถึกอะครับ อ้าวมีพรสวรรค์กับเขาด้วยเหรอ อ๋อพรสวรรค์ที่แบบเสียเวลาเปล่าๆป่ะ <laughs> สุ่มอีกโอ้โห โคตรกักเลยว่ะ มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ให้มันหน่อยเออ ทำอย่างนี้มันก็ไม่ทำดีกว่านะเสียลม โหแล้วไปรื้อฟื้นตอนนี้ก็เหงาๆเลยอะบวกไปหมดแล้วมั้ง ตอนเปิดได้นี่โอ้โหเท่าไหร่เพียบอะ แต่ก็น่าเติมนะ เอ้ยน่าบวกเพิ่ม <laughs> เนี่ยมันมีตัวชนอยู่แล้วไงเนี่ยถ้าโยนในโยนได้มันก็โหดอะ คือเบรกได้สัก skill สัก หนึ่งชุดก็โอเคแล้วนะ คือเอาแค่ไอ้ตัวชนหนึ่งตัวไปรับ skill หนึ่งชุดของแนวรับ แถวหลังของฝั่งตรงข้ามได้อะ ก็ทำให้แนวหน้าเรา โดน skill เบาลง นั่นแหละก็เหมือนตัวโดดทั่วๆไปอะที่โดดแล้วโดดอีกอะไรนั่นแหละ มันได้ แต่อันนี้ผมไม่ได้แล้วมันหมดแล้ว ID อื่นก็ต้องไปนั่งเล็งอยู่ก่อนครับมีที่ว่างป่ะ เนี่ยจะคอมโบกันอยู่เนี่ย คือต้องมีแนวทางไงก็ต้องทำอันนี้ก่อน มี9ดาวอยู่เว้ย hyper อย่ากดผิดนะอย่ากดผิดนะ16โอเค ต้องเตือนตลอดครับ ไม่งั้นชีวิตบัดซบแน่ <laughs> อย่ากดผิดนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับแต่ก็โหดโหดอยู่ ไม่โหดดิสนุกแล้วกัน โหดมันก็อยู่ที่คนครับ คนก็บวกเต็มมันก็โหดแหละ แต่ถ้ามาเล่นแบบขำๆเล่นแบบบวกไม่เต็มมาเดี่ยวๆปลิวๆเกียร์ไม่มีมันก็เท่านั้นแหละ ซึ่ง ถ้าไม่แบบระดับสุลต่านเขาไม่เรียกแล้วเรียกวานหรืออะไรอันนั้นแหละ อันนั้นยังไงเขาก็บวกเต็มใช่ปะแต่ถ้าระดับรองลงมากว่านั้นนะ เขาก็มีตัวอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้วบวกเต็มไว้แล้ว ฉะนั้นตัวนี้มาก็อาจจะ เอาไว้ก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ย แต่ผมก็ต้องคิดก่อนก็ใกล้คริสต์มาสแล้ว ใจอยู่ที่คริสต์มาสก็ต้องไปดูก่อนว่าไอ้ ตัวไหนมันไหว เอ้ย ID ไหนมันไหว ส่วนตัวแทนที่เหลือก็ เกาหวยนะ อันนี้มันก็เอามาเล่น stage วิ่งได้นี่ใช่ไหม มี buff วิ่งไวนี่ใช่ไหมล่ะ พวกมี buff วิ่งไว buff อมตะมันได้เล่นแน่นอนได้เล่นชัวร์ๆ แถมตัวใหม่ด้วยยังไงก็ได้ใช้ ส่วนอีกตัวที่เหลือมันอะไรบ้างนะ มันมีอันนึงมันลดต้านอ่ะก็เอาไว้ตีบอสได้แต่มันลดน้อยไป แต่ตัวใหม่เนี่ยมันก็น่าจะแม่น เนี่ยพอมันทำมามันก็กักๆอย่างเงี้ย เฮือกสุดท้ายมันก็ดีแหละ เนี่ยมันพอมีอย่างนี้มามันก็กักกักกับตัวอื่นเนี่ยถ้าเปิดได้ตัวพวกนี้มันก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรแหละ บวกเต็มบวกเล่นๆเท่านั้นนะ ไม่มีทางให้ต่อยอดเลยสายว่องไวไง มีคนเล่นหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคครับแค่นี้นะครับขอให้โชคดีในการเปิดครับเอ้ยมีอันนี้ด้วยใช่ไหมล่ะ ฉลองครบรอบเท่านี้ ก็ไปลุ้นตัวเก่าๆแถมๆนะไม่มีอย่างอื่นมาแถมเล่นแล้วนะ น่าเบื่อเฮ้ยมันแก้อันนี้ยังไง อ่ะกดเล่นๆนะอย่าเพลินนะกดเล่นๆ เนี่ยที่เขามีแบบสอบถามเนี่ยมันบางทีก็เยอะเกินอ้าวไม่มีขึ้นแล้ว โอเค หรือว่าต้องเปิดเป็นแบบ เป็นบี้หรือเปล่า ก็ก่อนหน้านี้มันกดปุ๊บมันจะขึ้นมาบอกว่าคุณได้แต้มเพิ่มนะอะไรนะก็น่าจะแก้แล้วนะ โคตรหงุดหงิดเลยคนอยากจะมาลุ้น Ranger ใช่ไหม <laughs> ขึ้นมาบอกคุณได้แต้มเพิ่มแล้วนะ บอกทำไมฉันจะดู Ranger ต้องมานั่งกดปิดเพื่ออะไร เนี่ยพวกแบบสอบถามอะไรพวกเนี้ยก็ ส่งไม่ชอบอะไรก็ส่งไปบอกเขาได้ครับ โอ้ผมเพี้ยผมเยอะเกินผมขี้เกียจจะพูด <laughs> คือมันเล่นๆไปมันก็มีแบบจุดหงุดหงิดไงเรื่องเล็กน้อยแล้วก็แบบสะสมอะไรเงี้ย เอาแถมเรื่องนี้ไม่รู้เขาแก้ยัง จัดเรียงครับ น่าจะยังนะ เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นเรียงเรียงแล้วก็เรียงเรียงเรียงตัวเล็กๆใช่ไหม อันนี้ผมไม่มีตัวซ้ำเลยเหรอ ตอนมันมีตัวมารอบวกเชอรี่ไหมเชอรี่น่าเนี่ย เห็นปะมันเว้นช่วงไปอะเชอรี่มันไม่มาเรียงกันอะทำไมล่ะ ก็ปรับวิธีเรียงกันแบบใหม่เหรอ มันต้องไปกดตัวไหนที่มันมาเรียงเป็นปกติ ไม่มีนะโดนอ่ะอันนี้โดน เพราะบางทีเราไม่รู้ไงเราคิดว่ามันหมดแล้วไงแล้วก็บวกหรือมันเว้นว่างแล้วเราคิดว่าเอ้ยเชยเชยเลยหน้าเรา ยังไม่ได้บวกเลยเหรองั้นเราก็กดบวกกันเองอ้าวกลายเป็นมั่ว แล้วถ้ามันไปโดนกับ Ranger ทั่วๆไปอ่ะ เจ๊งเลยนะ <laughs> ซึ่งโดนไปแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เข้าใจเหมือนว่าอันนี้แหละคือปกติแล้ว อันนี้คือ basic ไอ้ที่เราเคยใช้กันอย่างสะดวกสบายคือเป็นการปรับเปลี่ยน ซึ่งถ้ามีการแก้ patch อัพ patch ก็จะมีโอกาสที่จะกลับเป็นปกติเช่นตอนนี้ โอเคครับ แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ